สวัสดีค่ะหมู่เจ้าจงกะสวัสดีแม่ออบองโปนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียเนาะจากก็มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้ากับสาวแหล่วันบานนาวันบานคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้สาวแหล่พามาเฮ็ดหยังคะพามาเบิ่งหิมะตกช่วงหน้าร้อนค่ะหมู่เจ้า เห็นภาพบรรยากาศมันสวย เห็นภาพบรรยากาศที่แบบมันแปลกมากที่หิมะมาตกช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะสาวแหล่ก็สิเลยพาหมู่เจ้ามา เก็บบรรยากาศไปกันค่ะ ไปตามเบิ่งบรรยากาศ ที่สาวแหล่สิพาไปเบิ่งค่ะสาวแหล่สิเก็บบรรยากาศตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะวันเป็นจังไดจนจนฮอดปานนี้เนาะค่ะตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงเนาะค่ะหมู่เจ้าอันหิมะตกบ่เช้าเลยจ้ะตกหน้าร้อนนะจ๊ะหมู่เจ้าจ้ะตกเดือนเมษาไปค่ะสาวแหล่สิพาไปเก็บภาพสวยๆกันค่ะ ไปจ้ะ ป๊อดหิมะตกเดือนเมษาเม็ดบักใหญ่ เลยหมู่เจ้าเอ้ยตั้งแต่มาอยู่นี่ห้าหกปีเราเพิ่งเคยเห็นค่ะหมู่เจ้า หิมะตกเดือนเมษา เดือนเมษายนมื้อนี้วันที่สิบเก้าเมษายนเนาะค่ะ เบิ่งได้เป็นหยัง วันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะหมู่เจ้า ตกคักแห้งค่ะ อุ้ยตกหนักมากเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยตกยิ่งกว่าตกตอนช่วงหน้าหนาวอีกค่ะ ตกตกจริงๆค่ะตกตกหนักมากจริง ตกแบบตกใจเลยค่ะคือเม็ดใหญ่มากเดี๋ยวสาวแหล่สิถ่ายเป็นแบบ slow motion ให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะค่ะว่าเม็ดใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ ปื๊ดตกคักอีหลี ปาดติโท บ่เคยพบเคยพ้อ ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะหมู่เจ้าเพิ่งเคยเห็น หิมะตกเดือนเมษาเนาะจ้ะ หิมะตกหน้าร้อนหน้าสปริงหมู่เจ้าเอ้ยหน้าใบไม้ผลิเบิ่งได้เป็นหยัง โลกเดือนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหมู่เจ้าเอ้ยเกิดอิหยังขึ้นในโลกใบนี้ โอ้ยเบิ่ง เม็ดใหญ่แฮง แฮ่งตกหนักแฮ่งตกหนาค่ะหมู่เจ้า ยิ่งตกเยอะ ตกหนักมากแล้วเม็ดใหญ่ๆ โอ้โห โอ้โหเพิ่งเคยเจอไหม เพิ่งเคยเห็นในปรากฏการณ์นี้เนาะค่ะหิมะตกช่วงหน้าร้อน โอ้โห โอเวอร์วังมากเม็ดใหญ่มากพระเจ้าคันแม่นเห็นในตาเปล่าเม็ดใหญ่แห้งค่ะเม็ดใหญ่มากค่ะ ปัดติโท อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะช่วงนี้เทิงโรคระบาด เทิงอากาศก็เปลี่ยนเนาะจ้ะพยายามรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของเราเฮ็ดร่างกายเจ้าของให้แข็งแรงเข้าไว้เนาะจ้ะทำจิตใจให้เบิกบานเนาะค่ะบ่ว่าอิหยังสิเปลี่ยนเฮาก็อย่าเปลี่ยนเนาะค่ะ เนาะค่ะดูแลสุขภาพกันสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเป็นห่วงเด้อจ้า ดหมู่เจ้าตอนนี้เริ่มตกหนักแล้วก็ตกหนาเริ่มขาวไปทั่วแล้วจ้ะผู้เจ้าเบิ่งโอ้ยเสียงนกก็ฮ้องจิกจักจังใดฝนคืออันจังใดหิมะคือมาตกตอนนี้เนาะจ้ะ ตอนนี้เริ่มขาวไปทั่วแล้วจ้ะ ขาวทั่วหลังคาทั่วพื้นแล้วเนาะค่ะ ตกคักแฮงอีหลีค่ะหมู่เจ้าจังใดก็รักษาสุขภาพได้เด้อจ้าสาวแหล่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศอันหิมะตกสดๆร้อนๆมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะจ้ะหมู่เจ้าจ้า นี่ค่ะอยากแชร์ให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะอันหิมะตกช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ จังไดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อจ้าสาวแหล่ก็สิไปก่อนเดี๋ยวสาวแหล่สิเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆว่าสิตกหลายส่ำใดแล้วยามไหนสิหมดเนาะจ้ะหมู่เจ้าคือว่าจะตกหมดมื้อเนาะค่ะ เนาะค่ะเดี๋ยวสาวแหล่จะเก็บภาพฝากนะจ๊ะสาวแหล่ก็ขอลำลาหมู่เจ้าไปส่ำนี้ซะก่อนนะคะดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบาย โอ้ยพี่น้องสาวแหล่ออกมาข้างนอกมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งกลางหิมะตกเลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นแปลงผักค่ะ จะเป็นแปลงผักนั่นอีแม่ปลูกผักไว้เนาะจ้ะนี่ แปลงผักที่สาวแหล่ปลูกผักเนาะจ้ะเบิ่ง หิมะตก โอ้โห เก็บภาพบรรยากาศสดๆให้หมู่เจ้าเบิ่งเลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ เปิดเบิ่งในขาวโพลนเลยจ้ะ สาวแหล่สิออกไปซื้อของก็เลยถือโอกาสแวะถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งพร้อมเลยจ้ะไปค่ะ สาวแหล่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ อัน ข้างนอกจ้ะ อันนี้คือหม่องสวนผักแปลงผักสาวแหล่ค่ะ นี่จ้ะ